ครับวันนี้เราจะมารู้จัก ท่อประปาสุขาภิบาลกันนะครับว่าท่อเนี่ยมันมีเบอร์อะไรบ้างมันมีขนาดความหนา วัดจากอะไร ที่ใช้ในบ้านทั่วไปนะครับ
ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่โฮมโปรนะคะ ก็อยากจะให้เฮีย
ก็
พูดถึงกับ คือบางคนน่ะ มาดูท่อ แล้วลายตา
เลือกไม่เป็น
จับต้นชนปลายไม่ถูก และอีกอย่างหนึ่งจ้างช่างแบบสเปคฉันเอาสเปค high นะ แต่ของมาหน้างานจริงคือตรวจไม่เป็น
ครับ
อย่างน้อยเราต้องตรวจเป็นถูกป่ะเฮียทีนี้วันนี้จะให้เฮียสอนว่าเฮ้ยดูยังไงเป็นขั้นต่ำสเปคใน
ใช่
BOQ กับใบ คือแบบที่เราจ้างงานเขาอะ
ใช่
กับสิ่งที่เราของมากองหน้างานยี่ห้อความหนงความหนาอะไรเงี้ย
ใช่ดูยังไง
เฮียสอนดูหน่อย
ไซส์ไหนก็แน่นอนนะครับท่อเนี่ย
โอเค
มันจะมีอยู่ทั้งหมด3อย่าง1คือแบรนด์ นะครับ2คือไซส์ขนาดถูกต้องไหม
อืม อืม อืม
3คือ คลาส ก็คือความหนา
อืม
ถูกต้องไหมครับถ้า3ตัวนี้ถูกต้องก็คือเราก็ได้ของตามที่เราต้องการ
อืม โอเค
ครับ
โอเคทฤษฎีเยอะมากแต่ว่าให้เฮียพาไปดูเลยดีกว่าว่าดูยังไง
ครับ เพราะว่า ไซส์ที่เรามาที่นี่เนี่ยเพราะว่าของเขาจะเรียงไว้ครบนะครับพอของเขาเรียงไว้ครบเนี่ยมันก็จะทำให้ดูได้ง่ายนะครับ
โอเค
ก็คือว่าโอเค โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะเริ่มจาก ท่อน้ำดีก่อนนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ท่อประปาท่อน้ำดีเนี่ย จากมิเตอร์เนี่ย โดยปกติจะเป็นขนาดครึ่งนิ้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยตัวแท้งกับปั๊มของเราเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นไซส์1นิ้วดังนั้นเนี่ย ท่อเหล่านี้คือเรียกว่าท่อเส้นเมนที่จะต่อเข้าบ้าน นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยทางสถาปนิกหรือวิศวกรเนี่ยเขาจะออกแบบไซส์เนี่ยไว้เป็นไซส์1นิ้วอยู่แล้วนะครับ25นี่คือ25มิลหรือ1นิ้วนะครับ ซึ่ง ในส่วนของความหนาเนี่ย ที่ถ้าเป็นท่อน้ำดีเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกอยู่2เบอร์นะครับคือเบอร์ 13.5 นะครับ 13.5 คืออะไร13คือมันจะมีเบอร์ 13.5 8.5 เบอร์ 5 นะครับนั่นหมายความว่าชั้นเหล่านี้เนี่ยคือ เป็นค่าจากมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือมอก.เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้ท่อเหล่านี้รับความดันได้ที่5 บาร์ 8.5 บาร์ 13.5 บาร์นั่นหมายความว่าตัวเลขยิ่งเยอะขึ้นรับแรงดันได้เยอะขึ้นมันก็ต้องหนาขึ้น
อืม
ราคาก็จะต้องสูงขึ้น นะครับก็ ถ้าเป็นท่อน้ำดีเนี่ย เขาจะมีโดยทั่วไปเลยคือจะมีที่ชั้น 8.5 เลย กับ 13.5 ดังนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยสถาปนิกวิศวกรเขาจะออกแบบไว้ที่ 13.5 นะครับ มันจะอยู่ไหนนี่เบอร์ 13.5 นะครับ 3.5 มันจะหนาขึ้นนะครับมันจะหนาขึ้นรับแรงดันได้เยอะขึ้น
นี่ไง13.5
ครับ ไซส์1 นิ้ว โอเคทีนี้เนี่ย จากปั๊มพอเราต่อเข้าบ้านแล้วเนี่ยท่อเมนต่างๆเนี่ย ทางสถาปนิกวิศวกรเขายังกำหนดให้เป็นไซส์1 นิ้วอยู่ทีนี้เนี่ยพอเราเริ่มแยกเข้าสู่อุปกรณ์เข้าสู่ก๊อกต่างๆเนี่ยก็จะต้องลดลงเหลือไซส์ครึ่งนิ้ว
อืม
เพราะว่าอุปกรณ์หรือก๊อกต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายฉีดฝักบัวเนี่ย ก็จะเป็นไซส์ครึ่งนิ้วมาตรฐานนะครับ ครึ่งนิ้วมาตรฐานก็เช่นกันครับก็จะมีตั้งแต่ เนี่ยครับท่อครึ่งนิ้ว
นี่ก็จะเป็นครึ่งนิ้ว
ครับก็จะมีตั้งแต่ชั้น 8.5
เดี๋ยวนะ ไหน
นะครับก็จะมีชั้น 8.5
ไหนคำว่าครึ่งนิ้วดูชี้ตรงไหน
นี่ครับครึ่งนิ้ว
นี่ครึ่งนิ้ว แล้วก็
ชั้น
คลาส
8.5 ใช่ครับ
8.5 ทนแรงดันได้ 8.5แล้วก็อะไร
ใช่ครับ
แค่นี้
ห รือที่ช่างชอบเรียกว่า
ก็จะมียี่ห้อ
ใช่ครับ
เราควรระบุไหมว่าเป็นยี่ห้ออะไรอะหรือไม่จำเป็น
จริงๆแล้วเนี่ยระบุได้ก็จะดีเพราะว่า ท่อเกรด ยี่ห้อดีเนี่ยมันจะมีเรื่องความเหนียวด้วยความเหนียวของตัวพลาสติก
อืม
ถ้าเป็นยี่ห้อท็อปของตลาดนะครับก็จะเป็น SCG กับท่อน้ำไทย
อืม
นะครับส่วนแบรนด์อื่นก็จะเป็นแบรนด์รอง ลงไปก็ความเหนียวของตัวพลาสติกเนี่ยก็จะรองลงไปเป็นเรื่องธรรมดาครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือว่าอย่างถ้า ในบ้านเราเนี่ยเส้นเมนเส้นหลักเนี่ย ทางสถาปนิกวิศวกรออกแบบไว้เป็น1 นิ้ว บางทีช่างอาจจะใช้ 3/4 หรือ6 หุนเนี่ยครับที่เขาเรียก
เหรอ
3/4 ครับ ก็
แล้ว
ราคาก็จะถูกลงพอสมควรนะฮะ นี่
นี่
1 นิ้ว 8.5 นะครับ
อันนี้อะไร
3/4 1 นิ้ว 8.5 นะครับ
1 นิ้ว 8.5
ครับ1 นิ้ว 3/4
อืม
เอ้ยคือ3/4 8.5 โทษครับ
ไม่แล้วต่างกันยังไงอะ
ต่างกันยังไงมันต่างในเรื่องของโฟลว์การไหลของน้ำ ท่อเล็กลงแน่นอนมันก็ การไหลของน้ำก็เวลาเราเปิดพร้อมกันหลายๆก๊อกเนี่ยมันก็จะมีผล
อ๋อถ้าคือถ้าดีที่สุดก็คือควร
ท่อเมนคว
หลังมิเตอร์ควรเป็น1 นิ้ว
รจะเป็นตามที่ทางสถาปนิกวิศวกรเขาเป็นคนออกแบบ
โอเค
เพราะเขาจะต้องดูเรื่องการเปิดใช้พร้อมกันด้วยเพราะว่ายิ่งห้องน้ำหลายห้องเนี่ยท่อเมนใหญ่เนี่ยจะมีผลเยอะ ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย ก็ถ้าเป็นบ้านที่มีห้องน้ำเยอะขึ้นหรือไซส์ใหญ่ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็บางทีท่อเมนเขาอาจจะต้องขยับไปเป็นแบบว่านิ้วครึ่งอะไรเงี้ยครับก็เป็นไปได้ครับ
อืม
โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไซส์บ้านทั่วไปเราก็จะพบเจอไซส์1นิ้วเป็นเรื่องปกติ หรือ 3/4เป็นเรื่องปกติถ้าห้องน้ำไม่เยอะอย่างเช่น1
อืม
ถึง 2ห้องท่อ main ก็อาจจะเป็น 3/4 ได้ ต่อไปเรามาดู ท่อน้ำทิ้งหรือท่อน้ำเสีย นะครับท่อน้ำเสียเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มอยู่ที่นิ้วครึ่งนะครับแต่โดยปกติจะเริ่มจากนิ้วครึ่ง นะครับส่วนชั้นเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ เบอร์5นะครับก็คือบางสุดเพราะว่าท่อน้ำทิ้งเนี่ยมันจะไม่ได้รับแรงดันเยอะนะครับเพราะว่ามันจะเป็นท่อ open เป็นระบบ open จะมีตั้งแต่เบอร์5ที่สำหรับคนที่ต้องการความประหยัดก็เบอร์5ก็จะถูกหน่อยพอหนาขึ้นมาหน่อยก็เป็นเบอร์ 8.5 นะครับแล้วก็ 13.5 อาจจะหาของยากหน่อยนะครับเพราะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสำหรับการออกแบบของสถาปนิกหรือวิศวกรเนี่ยเขาจะกำหนดเป็นเบอร์ 8.5 เพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องใช้ 13.5 ซึ่งมันอาจจะสิ้นเปลืองเกินไป สำหรับบ้านทั่วไปนะครับครับทีนี้เนี่ย
อืม
แต่ว่าถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการให้การระบายน้ำดีเนี่ย ท่อน้ำทิ้งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเป็นท่อ2นิ้วนะครับ2นิ้ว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 นะครับควรจะเป็นท่อ2นิ้ว นะครับควรเป็นท่อตรงนี้นะครับ2นิ้วมันจะมีตั้งแต่ชั้น5นะครับกับ 8.5 ตามท้องตลาดซึ่งก็จะมีขายทั่วไปนะครับ
คำว่าท่อหนึ่งสองสาม
คือท่อ2ถ้าสำหรับบ้านทั่วไปเนี่ยท่อ2นิ้วเนี่ยก็จะเหมาะสุดสำหรับการระบายน้ำก็จะทำให้การระบายน้ำเนี่ยไม่ติดขัดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นท่อนิ้วครึ่งเนี่ยเรามีห้องน้ำหลายห้องหรือมีเป็นบ้าน2ชั้นเนี่ยก็จะอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับเพราะท่ออาจจะเล็กเกินไป
ก็คือถ้าเป็นบ้านไซส์ทั่วไปสำหรับการอยู่อาศัย
ครับ ใช่ครับ
เฮียแนะนำว่าควรจะเป็นท่อน้ำทิ้งควรจะเป็น2 นิ้ว
ก็จริงๆอ่ะควรจะเป็นตาม
วิศวกรกำหนด
สถาปนิกวิศวกรเป็นคนกำหนดนะครับเพราะว่าเขาจะต้องดูเรื่องการไหลของน้ำการไหลของน้ำด้วยครับ
อืม
ครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ สามารถตรวจสอบได้ในเรื่องของเงินที่เราจ่ายไปถ้าเราจ่ายราคาท่อใหญ่เราจ่ายราคาท่อเบอร์หนาแต่สิ่งที่เราได้มาบางทีอาจจะเป็นท่อเล็กลง แถมบางลงอีก
อืม
ก็สามารถตรวจสอบได้แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะประหยัดเราก็
แต่หมายถึงว่าถ้าใครต้องการให้ผู้รับเหมาทำแล้วทำตาม
สามารถ
BOQ
อ่า
ก็เอา เขาเรียกอะไร description ใน BOQ ของท่อเนี่ยมาเทียบดูว่า
ใช่ ถูกต้อง
พอของมันมาลงหน้างานเนี่ยมันตามเบอร์ตามไซส์นั้นหรือเปล่า
ครับ เราสามารถดูได้ตรวจสอบได้ใช่ครับ
ตามยี่ห้อนั้นหรือเปล่า
ใช่คือบางทีเวลาถ้าเรามาแล้วงงเนี่ยช่างเนี่ยมักจะชอบพูดเป็นหน่วยไทย
อืม
นะครับคือ4 หุนบ้าง6 หุนบ้างอะไรเงี้ยครับก็อาจจะงงหน่อยแต่ว่าคือช่างบางคน อาจจะแบบเป็นช่างรุ่นเก่าอย่างเงี้ยแบบอาจจะพูดหน่วยนิ้วไม่เป็นแต่รู้จักแต่ว่า4หุ่น6หุ่นเนี่ยก็คือขอให้รู้ว่าคำว่าหุ่นเนี่ยก็คือหมายความว่าเศษส่วน8มันจะเป็นส่วน8ถ้า4หุ่นก็คือ4ส่วน8ก็คือท่อครึ่งนิ้ว ถ้า6หุ่นก็คือ6ส่วน8ก็คือท่อ3/4ครับ
แล้วเล็กใหญ่
ก็ ทีนี้เนี่ย
ถ้าค่าใครมาแล้วสับสน เนี่ยมันแบบลายตาไปหมดเลยเฮีย
ครับก็ถ้ามาแล้วเนี่ย เราลายตาเนี่ยก็คือว่า ให้จดมานะครับว่าช่างต้องการท่อน้ำดีหรือท่อน้ำเสียมันก็จะท่อถ้าเป็นท่อน้ำดีก็ไซส์มันก็จะเล็กเราก็จะ เขาก็จะกรองแยกไว้อยู่แล้วเราก็จะดูว่าเป็นท่อเบอร์เล็กนะครับให้
แล้วก็
แล้วก็ท่อน้ำเสียก็จะเป็นท่อเบอร์ใหญ่นะครับ
มันก็เรียงไปเป็นท่อเบอร์ใหญ่ฝั่งนู้น
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับท่อสุขาภิบาลหรือท่อของชักโครกนะครับก็จะเป็นท่อ4นิ้ว4 นิ้ว
ใหญ่เลย
นะครับ4นิ้วอันนี้คือท่อของชักโครกนะครับก็ ชั้นที่นิยมใช้กันก็จะเป็นตั้งแต่ชั้น5นะครับเบอร์5กับ 8.5 นะครับก็แล้วแต่งบประมาณนะครับ
อืม
นี่คือชักโครกนะครับ4นิ้ว ก็คืออันนี้คือไซส์มาตรฐานเพราะว่าเวลาเราไปต่อเข้าถังแซตเนี่ยถังแซตเนี่ยก็จะเป็นท่อเป็น ตัว inlet ของถังแซตก็จะเป็น4นิ้วด้วยเช่นกัน
อืม
ครับส่วนคอตรงคอชักโครกเนี่ย เวลาสวมลงไปเนี่ยมันจะสวมลงไปในท่อเนี่ยมันจะอยู่ข้างในพอดีนะครับมันอาจจะมีช่องให้ขยับได้นิดหน่อย นะครับซึ่งมันจะเป็นไซส์ที่เขาออกแบบมาอยู่แล้ว
อืม
ครับส่วนความหนาก็แล้วแต่งบประมาณในการเลือก
นั่นว่าหมายความว่าจากชักโครกที่เป็นความมาตรฐานของชักโครกแล้ว outlet ของชักโครกอ่ะมันจะต้องมาสวมกับท่อ4 นิ้ว
สวมอยู่ข้างในใช่ท่อ4นิ้วครับ ครับก็ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วงงเนี่ยให้ตั้งสติก่อนนะครับอย่างแรกเลยคือเนี่ย ดูแบรนด์ก่อนนะครับว่าเราต้องการแบรนด์อะไรยี่ห้ออะไรนะครับ ไล่มาเนี่ยตัวนี้เนี่ยคือหน่วยมิลลิเมตรนะครับแต่ถ้าเกิดแต่ บางคนอาจจะไม่เข้าใจหรืองงเนี่ยให้ดูเป็นหน่วยนิ้วนะครับ หน่วยนิ้วซึ่งมันก็จะระบุอยู่แล้วนี่นิ้วครึ่ง ครึ่งนิ้วหรือ3/4หรือ1นิ้วเนี่ยตัวนี้จะชัดเจนอยู่แล้ว เป็นท่อ PVC นะครับ นี่คือคลาสนะครับมีตั้งแต่เบอร์5
หมดแล้ว
8.5 หรือ 13.5 นะครับแล้วแต่งบประมาณเลยนะครับ ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ ก็เป็นท่อใช้สำหรับน้ำดื่มได้นะครับ ครับสำหรับบ้านที่ต้องการจะออกแบบ ระบบน้ำร้อนไว้เลยนะครับ ก็บางทีบางหลังอาจจะมีเครื่องทำน้ำร้อนเลยนะครับแล้ว ก็ ปั๊มเข้าไปสู่ ห้องน้ำในแต่ละห้องก็จะต้องเป็นท่อ แบบนี้นะครับก็ ครับเขาเรียกว่าท่อ PPR นะครับก็จะมี ค่าการ อุณหภูมิการใช้งานอยู่นะครับ ก็จะต้องเลือกสีเลือกอะไรให้ถูกต้องด้วยนะครับมันจะ มีท่อน้ำเย็นด้วยนะครับกับท่อน้ำร้อนนะครับก็ จะต้องเลือกโค้ดให้ชัดเจนนะครับ ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย การตอกจอยเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้กาวนะครับก็จะเป็นเครื่องหลอมละลายนะครับ หลอมละลายแล้วก็ใช้วิธีการอัดนะครับเพื่อรับแรงดัน เพราะว่าน้ำพออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ย แรงดัน pressure เนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะครับ ครับส่วนข้อต่อเนี่ยก็คือว่าผมจะไม่พูดเยอะนะเพราะมันมีหลายไซส์หลายขนาดหลายรูปแบบแล้วแต่การต่อแล้วกันก็คือว่า เอาง่ายๆว่าถ้าเป็นท่อน้ำดีนะครับ ที่มีขนาดตั้งแต่1นิ้ว 1 นิ้วลงมานะครับก็ จะเป็นข้อต่อที่มีความหนานะครับเขาจะดีไซน์ออกแบบไว้ตั้งเฉพาะชั้น 13.5 อย่างเดียวนะครับ
ไหน
จะมีเบอร์เดียวนะครับ 13.5 เบอร์เดียวจะไม่มีข้อต่อบางข้อต่อหนาไม่มีนะครับก็จะเป็นแต่เบอร์หนาอย่างเดียว
สำหรับท่อน้ำดี
สำหรับท่อน้ำดีแต่ถ้าเกิดเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับท่อน้ำเสีย ข้อต่อของท่อน้ำเสียนะครับก็จะมี2แบบนะครับ ก็คือ PVC นะครับแบบบางแต่อันนี้เขาจะไม่ได้ระบุแต่จริงๆเขาจะออกแบบมาจากคลาส 8.5 นะครับ
แต่ถ้าหนาเขาจะเขียนเลยว่า 13.5 เงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับถ้าหนาเขาจะเขียนเลย 13.5 นะครับ
เห็นปะไม่รู้แต่ว่าตรงนี้เขียนว่า 13.5 นะ
13.5 ใช่ก็จะหนา ก็คือง่ายว่าถ้าเป็นท่อน้ำทิ้งแต่เราต้องการ
อ่ะ
strict เป็นเบอร์หนาก็สามารถ อัปเกรดได้นะครับ แต่โดยปกติเราก็จะเป็นตัว ข้อต่อบาง
เอางี้บ้านใครอยากได้แบบ high spec หน่อยก็เอาข้อต่อหนา
ก็ ใช่
เพราะว่ายิ่งข้อต่อทางตรงจุดแรงจุดรอยต่อมันก็ต้องมีรับแรงกระแทกอยู่แล้ว
มันมีรับแรงใช่มีรับแรงครับ
โอเคแล้วก็เมื่อกี้ที่เฮียบอกอย่างข้อต่อท่อน้ำดีไหมมันก็จะเล็กหน่อย
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างข้อต่อท่อน้ำเสียก็จะใหญ่หน่อยอย่างเงี้ย
ก็ตามเบอร์ใช่ครับตามเบอร์เขาจะมีเบอร์ระบุไว้อยู่แล้วครับ
โอเค
ครับ
อืม
2 นิ้ว ครับก็จะใส่2 นิ้วครับ